สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนมาพ้อกันอีกแล้วครับผมกับช่องพาข้าว มาพ้อกันกับเมนูแซ่บๆอีกคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ได้เป็น ก้อยปลาดุกใส่บักม่วงครับ เป็นก้อยปลาดุกใส่บักม่วง กินกับผักหลายๆแหละพี่น้อง มีผักชีแหน่ผักหอม ผักไอ้ใบชะพลูบักพริก บักแตง บักเขือพี่น้อง กับใบบัวบก หลากหลายครับพี่น้อง ผัก กับข้าวเหนียวร้อนๆครับ มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับ ก้อยใส่บักม่วงส้ม อืมแมงวัน เป็นก้อยแบบแห้งๆพี่น้อง อื้อหือ กินมะเขือนี่ต้องระวังดีๆพี่น้อง บางเที่ยงกับ ก็มีหนอนนะ อืม สมดีครับบักม่วง อืม ข้าวก็เบิดติบพอดีพี่น้อง อืม แนวกินก็เบิดบัดนี้ เอาแบ่ง เอาให้มันเบิด อืม เบิดทั้งข้าวเบิดทั้งแนวกิน พอดีพี่น้อง พอดีอิ่ม อิ่มแล้วครับพี่น้อง แซ่บคักขนาดครับพี่น้อง ก้อยปลาดุกใส่บักม่วงส้ม กินแกล้มผักหลายๆ แนวกินก็เบิดข้าวก็เบิดพอดีครับพี่น้อง พอดีอิ่ม เอาครับพี่น้องมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องที่รับชมคลิป ขอบคุณพี่น้องที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ